น้ำ
มาไปจบว่าใครจะได้ร้าย หนูไล่ร้ายก่อน
<chuckles> เยอะเยอะเยอะ <chuckles>
อ่ะไปไป อ่ะไปอีก
อาผ้าผ้า
สระผมหรือยัง หนูสระผมหรือยัง หนูสระผมหรือยังลูก
ยิงฉุบ
<chuckles>
นั่งลงดีๆ
เอาเอาโอ้ยลื่น
ผ้าผ้าผ้า
มันจะมันจะสไลด์ลื่นไงสไลด์
ผ้าผ้า พี่บอกให้ว่าพี่จะออก
เออ จะสไลด์ลื่นเหรอ
กระดาษ
จะเล่นสไลด์ลื่นเหรอ
ผ้า พี่บอกให้แล้วครั้งไหนพี่จะเอากระดาษหนึ่งสองสาม มายิงฉุบ ยิงฉุบยิงฉุบ
อ่ะเร็วๆค่ะคุณนายเร็วๆค่ะ
ยิงฉุบ ยิงฉุบ ยิงฉุบ
งานบ้านยังมีค่ะคุณนาย
ยิงฉุบ ยิงฉุบยิงฉุบ
<laughs>
อาชนะ
ก็ยังว่าวันนี้มันแปลกๆ มันไม่ออก เมื่อคืนไม่ออกจากบ้าน
เมื่อคืนหนูไม่ได้ไปร้านไอติมไงป้า
ทุกที เอาเหรอ <chuckles> ถึงได้ว่าเมื่อคืนมันแปลกๆ มันไม่ไม่ออกไปหาปกติดูสามทุ่มครึ่งถึงเข้าบ้าน
พ่อ เดินมานี่
เอาลื่นอะไรมาแล้วน่ะน่ะน่ะ ระวังลื่นโดนกระเบื้องแตกอีกวันนั้นเหมือนวันนั้นนะลูก
ต้องมาทางนี้อ่ะต้องมาทางนี้เออ
อืมอืมเขาจะเล่นสไลด์ลื่น
ควรนั่งดีๆสิ
โอ้ย
แม่
อันนี้ไม่อันนี้ใช้เรื่องของจินนะอันนี้ใช้เรื่องแบบ
อือหือ อืม
เป็น
ดูด้วยว่ากระจกมันไอ้กระเบื้องมันแตกไหม
เป็น แบบ
เอาวางเออ
ลูก
อ่ะให้สไลด์ลื่นหน่อยนี่นี่นี่สไลด์ลื่นอย่างนี้ปล่อย
ชนะ
อ่ะไปสไลด์ลื่นอ่ะเนี่ยอ่ะสไลด์ดิอ่ะ
อืม อืม
อ่ะ
อ่ะโอ้โหย โอ้ย มันเจ็บนะมันเจ็บนะมันเจ็บนะ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
มาทางนี้นะลูกห้ามไปทางนู้นทางนู้นมันกระเบื้องมันแตกอยู่
อืม
เออ
ทางที่ดีน่ะ นี่นี่ป้าตุ๊กจะบอกให้เธอเอาแปรงมาขัดพื้นนี่
เออ
เออ นั่นแหละ เอาแปรงขัดพื้นนั่นแหละ ขัดไปขัดไป
ไปทำงานเร็วขัดพื้นเออ
<laughs> นั่นแหละได้งานด้วย เออ ได้เล่นน้ำด้วย ได้งานด้วย
นู่นน่ะเออ
<chuckles>
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่เอา
นั่นแหละ
มันเยอะมันเยอะพอแล้วไป
เอาพอแล้วลูกมันจะลื่น นั่นแหละขัดไป ขัดไปคันเนี้ย นั่นแหละ พวกเธอเดินแบบมันมีแต่เห็นไหมมันมีแต่ขี้ดินน่ะ นั่นแหละหางานให้มันทำเลย <laughs> ไม่ยังไม่เกลี้ยงทางนู้นด้วย
พอ พอแล้วเรามาเล่น พอแล้วเรามาเล่น
เลย ยังไม่เกลี้ยงเลยตรงนั้นเนี่ย
ยังไม่เกลี้ยงเลยลูก
เร็ว
เอาให้มันเกลี้ยงเกลี้ยง
เร็วเร็วตัวเนี้ย
นู่นน่ะทางนู้นด้วยหนูทางนู้นด้วย
ไปเร็ว
<laughs> เอาให้มันเกลี้ยงเกลี้ยงเออให้มันได้งานด้วย เล่นเราก็ต้องได้งานด้วยลูก
ยกเลิก
มะลิให้รู้เรื่องค่ะลูก ข้างล่างให้ขัดข้างล่างไม่ได้หัดข้างให้ขัดข้างบน เธอนี่ เอาขัดไปขัดไป ขัดไป เอาเร็วๆไปทำงาน
อ่ะใช่อันนี้ใช่ไหมใช่ไหม
เอาเร็วๆไปทำงาน ไปทำงานลูก เอาเออ นั่นแหละ
แข่งสลับกัน
เออ เล่นด้วยได้งานด้วยสิลูก
ถ้าใครชนะแล้วก็สลับกัน
อืม
ขอให้ฟ้ามันมาข้างหน้าได้ไหมจะได้ถูแต่พี่ควรเอาฟองมาข้างหน้าเองเลยไปถูไม่
เออ เออนี่แหละมันต้องอย่างงี้สิ เห็นไหม เกลี้ยงไหมคราวเนี้ย เกลี้ยงไหมคราวเนี้ย เออ ขัดให้ทั่วลูก ขัดให้ทั่ว นั่นแหละ โอ้โฮ นี่แหละยิ่งกว่าสไลด์ลื่นอีกลูก <laughs> นี่แหละยิ่งกว่าสไลด์ลื่นอีก โอ้โฮ สนุกยิ่งกว่าสไลด์ลื่นอีกไหม ฮะ
อืมไป
ข้างหลังมะลิด้วยลูก ข้างหลังมะลิด้วยน่ะ
เนี่ยข้างหลังมันไม่ใหญ่
เออ เห็นไหมมันดำ ๆ น่ะ เห็นไหม เห็นไหม
แม่ไหน
นั่นแหละ ขัดให้ทั่วลูก ขัดให้ทั่ว หนูอย่าขัดแต่ที่เดิมสิ ขัดไปทั่วเลย <laughs> เอาให้เด็ก ๆ ไปทำงานกันต่อ เออ ขยัน ขยัน เออ นี่แหละ นี่แหละเล่น
ขยันเพื่อจะได้ตังค์
นี่ เล่น เล่นมันต้องเล่นได้งาน เล่นไม่ได้งานไม่ต้องเล่น
จะไปซื้อของเล่น
อะฮะ โอเค บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน
อยาก
มาบ๊ายบายก่อน
อยากได้อะไรต้องทำงานค่ะ
บาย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 ประตูก่อนไป
มะลิ มะลิอา บ๊ายบายก่อน เลิฟลี่ บ๊ายบายก่อน ไปทำงานกัน
บ๊ายบาย จุ๊บเดี๋ยวไปทำงานก่อนนะ
จุ๊บๆ โอเค มาบอกเพื่อนก่อน ไปทำงานก่อนนะคะ มาบอกเพื่อน ๆ ก่อนเร็วๆ
เดี๋ยวไปทำงานก่อนนะคะจะได้เงิน
อะฮะ <laughs>